สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่าน สวัสดีทุกคนครับผม คลิปนี้มาพ้อกับหนุ่มอ๋องมีเรื่องเล่าอีกแล้วครับพี่น้องนะครับ ป้าทุกท่านนะครับ ล่าสุดนะครับ พี่หนุ่มนะครับ แคบหมูครับพี่น้องนะครับ แล้วก็เลดี้พรทิพย์ แล้วก็เพจบักเปียครับพี่น้องนะครับ ฟาดกับ เอฟ ซี คนนี้ครับพี่น้องนะครับ เอฟ ซี คนนี้พิมพ์มาแบบนี้นะครับพี่น้องอ่าเพื่อนเนี่ยก็บอกว่าแบบซี่นะครับ เพื่อนบอกว่าอ่าปัจจุบันนี้นะครับ แต่ก่อนนะครับมี เอฟ ซี เห็นใจทางฝั่งผู้ใหญ่บ้านเนี่ยเยอะนะครับ แต่ว่ามาตอนนี้เนี่ย เอฟ ซี กลับล้ำแล้วนะครับ มาเห็นใจเนี่ยฝั่งหมอลำสาวมากกว่าปาดพี่น้องนะครับ เกิดยังขึ้นครับ หลังจาก เอฟ ซี ท่านนี้โพสต์มาแบบนี้นะครับ เรดี้พรทิพย์นะครับกับบ่ยอมครับพี่น้อง เลดี้พรทิพย์ถึงกับศูนย์นะครับ เราก็โพสต์แล้วก็ฟาดกลับอยู่ในเพจเราแบบซีนะครับ เลดี้ก็บอกว่าวันๆมีแต่คนสาบปาด แล้วเราก็บอกอีกว่ามึงอยู่โลกเดียวกับพวกกูไหม อุ้ยปาด เลดี้พรทิพย์ก็ฟาดมาแบบนี้นะครับ แล้วก็ล่าสุดพี่หนุ่มนะครับก็โพสต์คือกันครับพี่น้องบอกว่าเปลี่ยนข้างคืออะไร ขอโทษ มึงไม่เคยอยู่ข้างนี้ค่ะปาดพี่น้อง อย่ามาทำเป็นพูดให้คนดูดี ให้คนคอยตามมึงปาดพี่น้อง และคนอื่นอ่าเขาก็รู้ดีจริงๆทุกวันนี้ เขายิ่งเกลียดแม่มึงค่ะปาดพี่น้องเอานั่นแหละครับ หลังจาก เอฟ ซี ท่านนี้โพสต์มาแบบนี้นะครับ เจอไปสามดอกครับ เพจบักเปียกนะครับ แล้วก็มีเพจเลดี้นะครับ แล้วก็พี่หนุ่มนะครับ ล่าสุดเพจบักเปียกก็บอกไว้สินะครับ บอกว่าฉันว่าคนหันมารักบอสบิ๊กนะหญิงนะครับ แล้วเราก็เว้นวรรคแล้วก็ฟาดอีกบอกว่าเป็นเพราะปากแจ๋วแบบนี้แหละปาดพี่น้องนะครับ ก็คือว่าเป็นเพราะปากเป็นแบบซี่ละ คนยังคอยบ่มัก คนหันมามักผู้ใหญ่บ้านมากกว่าประมาณนี้ครับพี่น้องนะครับ เอฟ ซี ก็หัวเราะนะครับ แล้วก็เขาไปคอมเมนต์เยอะมากนะครับ บอกว่าไผแน่ล่ะเปลี่ยนใจนะขอหลักฐานดูนะครับ อีกคนนึงก็บอกว่าน่าสงสารเขาเนาะ เขาคงเพ้อเจ้อนะครับ อีกคนนึงก็บอกว่าบ่แม่นข่อยละคนนึงน่ะข่อยบ่มีวันเปลี่ยนใจปาดพี่น้อง อีกคนนึงก็บอกว่ารักบอสบิ๊กเสมอนะครับ ส่วนท่านนี้ก็บอกว่าใคร ไปเห็นใจอีบัวบานตอนไหนคะป๊าดพี่น้องอีกคนนึงก็บอกแบบซี่นะครับ เอฟ ซี บอกว่ามีปากก็เว้าไปหาความจริงบ่มีจักเม็ดนะครับส่วนคนนี้ก็บอกว่าโอ้ยเนาะอยากให้คนมักแต่ว่าก็ทำตัวแบบซี่ไผสิมักนะครับบางคนก็บอกว่ายกเว้นข่อยเด้อข่อยบ่เปลี่ยนใจเด้อข่อยมักผู้ใหญ่บ้านคนเดียว <laughs> พาดพี่น้องอีกคนนึงก็บอกว่าข่อยรักเดียวใจเดียวบ่เคยเปลี่ยนใจตั้งแต่แรกอยู่แล้วป๊าดพี่น้องอีกคนนึงก็บอกว่าช่างกล้าพูดเนาะพูดไปก็เข้าตัวเองอีกปัดโถเอ้ยนะครับอีกคนนึงก็บอกว่าบ่แม่นข่อยละคนนึงนะป๊าดพี่น้องอีกคนนึงก็ว่าสมองไหลเพ้อเจ้อไปเรื่อยๆประมาณนี้ครับอันนี้ก็คือ เอฟ ซี ทางฝั่งของเพจบักเปียกกับพี่น้องนะครับเอาง่ายๆคือ เอฟ ซี เนี่ยฝั่งของบอสบิ๊กเนี่ยฟาดกลับครับพี่น้องนะครับบอกว่าข่อยบ่เคยเปลี่ยนใจเด้อบ่เคยมักอีกฝั่งหนึ่งจักเทียประมาณนี้ครับพี่น้องน้องบอกในข่าวสารน้องบอกมาเล่าให้ฟังเด้อทุกท่านมีความคิดเห็นแบบใดเรื่องนี้ครับพี่น้องนะครับเปลี่ยนใจอีหลีตีครับทุกท่านนะครับฝากคอมเมนต์ได้นะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องไว้เดี๋ยวถ้ามีข่าวสารดีๆมาอัปเดตเดี๋ยวมาฝากอีกรอบหนึ่งครับส่วนคลิปนี้ลาไปก่อนคลิปหน้าพ้อกันใหม่สวัสดีครับ